เรามีข้อมูลที่คอลัมน์ B และ C เป็นวันจันทร์จนถึงวันเสาร์ แล้วก็รายวิชา ต้องการตัดวันที่ไม่มีวิชาออก ผลลัพธ์ที่ต้องการก็คือที่คอลัมน์ E แล้วก็ F เราจะทำอย่างไร ตรงนี้ถ้าเขียนสูตรก็เป็นแบบนี้ ถามว่า ซี สอง ถึง ซี เจ็ด เนี่ย มีค่าไม่เท่ากับค่าว่างใช่หรือไม่ ใน Excel สามหกห้า มันจะ spill array ออกมาให้เห็น ถ้าแถวใดไม่เท่ากับค่าว่าง ก็เป็น true หรือว่าเป็นจริง ถ้าแถวใดเท่ากับค่าว่าง ก็จะเป็นเท็จหรือว่าเป็น false นั่นเองนะ พอได้แบบนี้ใช้ row ไปช่วยเพื่อหาตำแหน่ง row ซี สอง ถึง ซี เจ็ด เป็นตัวตั้งนำไปหารกับค่าตรงนี้นะ ต้องวงเล็บเปิดวงเล็บปิดไว้ด้วยนะ เพื่อให้มันทำงานกันก่อน row ซี สอง ถึง ซี เจ็ด ตรงนี้ กด เอฟ เก้า ขึ้นมาดูก็คือตัวเลข สอง ถึงเลข เจ็ด ชุดนี้ก็คือค่า true false true มีค่าเท่ากับ หนึ่ง false มีค่าเท่ากับ ศูนย์ เลขใดๆหารด้วย true ได้เลขนั้น เลขใดๆหารด้วย false หาค่าไม่ได้ ดังนั้นผลลัพธ์ตอนนี้จะออกมาเป็นแบบนี้ พอเราได้แบบนี้เนี่ย ก็เรียงลำดับจากน้อยไปมากโดยการใช้ AGGREGATE ไปช่วยนะครับ ค่า small ก็คือเบอร์ สิบห้า นะ คอมมาเลือก option เบอร์ หก เนื่องจากเบอร์ หก จะไม่สนใจค่า error ในชุด array นั้น คอมมาไปไล่ลำดับขึ้นมานะครับ ตรงนี้ใช้ row ไปช่วย row อะไรก็ได้ที่เป็นเลขหนึ่ง เช่น row ซี หนึ่ง กด enter นะครับ ก่อนที่เราจะ copy ลงไปต้องไปล็อกพื้นที่ไว้ก่อน ซี สอง ถึง ซี เจ็ด ตรงนี้ล็อกไว้ ตรงนี้ล็อกไว้ กด enter แล้วก็ copy ลงไป เราก็จะได้ค่าแถวหรือว่าตำแหน่งของแถวที่ไม่เป็นค่าว่างนั่นเอง ถ้า copy ไปทางขวา ก็จะได้แถวหรือว่าตำแหน่งเดียวกันนะ พอได้แบบนี้เนี่ยเราใช้ index ไปช่วยได้เลย index ไปที่ไหน ต้องไปเริ่มที่ บี หนึ่ง นะ เนื่องจากเราไม่ได้ปรับค่าแถวเป็นอย่างอื่น บี หนึ่ง ถึง บี เจ็ด หรือเราจะเลือกทั้งหมดนี้เป็น บี บี อย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าในที่นี้เลือก บี หนึ่ง ถึง บี เจ็ด คอมมาตรง บี หนึ่ง ถึง บี เจ็ด ตรงนี้ล็อกเฉพาะแถวที่หนึ่งกับแถวที่เจ็ดไว้นะ คอลัมน์ B เราไม่ล็อกเนื่องจากว่าเดี๋ยวเรา Copy ไปทางขวาเนี่ย มันจะอ้างอิงไปที่คอลัมน์ C นะ วงเล็บปิดกด Enter จากนั้น Copy ไปทางขวาและลงข้างล่าง แถวที่เกินขึ้นมาเนี่ยก็จะติดค่า Error หากไม่ต้องการให้ติดค่า Error นะครับ ตรงนี้เราสามารถใช้ IFERROR ไปครอบได้ ไปบังคับด้านหลังให้เป็นค่าว่างไป กด Enter แล้วก็ Copy ไปใหม่ สูตรที่ตำแหน่ง อี สอง ก็ออกมาเป็นแบบนี้นะ สำหรับคลิปนี้แมวใหญ่ลาไปก่อน สวัสดีครับ